ยกระดับการส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำปางร่วมมือกับคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมปฏิบัติงานในเชิงรุก เพื่อยกระดับการส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตรในจังหวัดลำปาง โดยได้ดำเนินโครงการนวัตกรรมการผลิตโคเนื้อคุณภาพพรีเมียม เพื่อตลาดระดับบน มีเป้าหมายที่สำคัญ เพื่อยกระดับการผลิตโคเนื้อของสมาชิกสหกรณ์ภาคการเกษตรในจังหวัดลำปาง ให้สามารถผลิตโคเนื้อที่มีคุณภาพ ได้รับผลตอบแทนที่สูง มีรายได้จากการประกอบอาชีพเพิ่มขึ้นจากเดิม ซึ่งได้เลือกสหกรณ์การเกษตรสบปราบจำกัด เป็นเป้าหมายของโครงการ
โครงการอบรมนวัตกรรมการผลิตโคเนื้อพรีเมียมเพื่อตลาดระดับบนนี่นะครับ มีความเป็นมาตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วนะครับ นะมหาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีนะฮะได้เสนอโครงการ ตามโจทย์ของ กระทรวงอวนะครับนะซึ่งเป็นกระทรวงต้นสังกัด นะที่จะ ต้องการพัฒนาอาชีพของพี่น้องเกษตรกรนะฮะโดยเฉพาะอาชีพของการเลี้ยงโคเนื้อ นะซึ่ง ต้องการที่จะยกระดับนะคุณภาพของการผลิตโคเนื้อ นะแบบครบวงจรนะฮะให้เป็นโคเนื้อที่มีคุณภาพนะฮะสามารถที่จะทดแทนการนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็เป็นการสร้างอาชีพที่มั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เราได้ทำโครงการนะเสนอ กระทรวงต้นสังกัดไป แล้วก็ได้รับอนุมัติให้ดำเนินการนะมาแล้วนะครับสามรุ่น รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สามนะฮะรุ่นแรกเนี่ยเราจัดที่นอร์เทิร์นฟาร์มนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ นะพอมารุ่นที่สองเนี่ยก็มาจัดที่สหกรณ์ การเกษตรห้างฉัตรนะจังหวัดลำปาง แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามนะฮะก็จัดที่ สหกรณ์การเกษตรสบปราบนะครับ โดยโครงการนี้นะครับก็ จัดสร้างเป็นหลักสูตรนะครับ ซึ่ง เกษตรกรหรือคนที่เข้าเรียนรู้กับเราเนี่ยนะฮะสามารถที่จะจัดเป็นจัดเก็บเป็นหน่วยกิตสะสมไว้ ถ้ากรณีที่อยากจะศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลหลักสูตรสัตวศาสตร์เนี่ยก็สามารถที่จะเก็บสะสมเป็นหน่วยกิตได้นะครับ หลักสูตรนี้ก็เก้าหน่วยกิตนะครับหรือถ้าพี่น้องที่ตั้งใจจะเอาไปประกอบเป็นอาชีพนี่นะฮะหลักสูตรนี้ก็จะครอบคลุมถึงเรื่องของสายพันธุ์ของโคนะฮะที่จะผลิตโคเนื้อให้เป็นโคพรีเมียมเพื่อตลาดระดับบน นะฮะเรื่องของอาหารนะฮะก็จะมีครบตั้งแต่อาหารหยาบอาหารข้นอาหาร ที เอ็ม อาร์ รวมถึงการประกอบสูตรอาหารนะฮะครบทุกขั้นตอนนะครับการสำรองอาหารไว้ในช่วงขาดแคลนในรูปของ พืชอาหารหมักหรือว่าไซเลชนะฮะก็จะมีการ สอนการอบรมให้เกษตรกรหรือว่าผู้เข้าอบรมทุกท่านสามารถทำได้จริงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการจัดการนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การดูแลสุขภาพนะฮะการผสมเทียมนะครับ การตลาดนะฮะการสร้างกลุ่มเพื่อการตลาดนะรวมถึงการจัดทำเครื่องหมายทางการค้านอกจากนี้นะฮะเราก็จะให้ผู้เข้าอบรมเนี่ยนะฮะได้บูรณาการ ตั้งแต่เรื่องของพันธุ์เรื่องอาหารเรื่องการจัดการ นะอย่างครบถ้วนเนี่ยจากผู้ที่ มีประสบการณ์สูงนะฮะซึ่งล้วนแล้วแต่ ก็เป็นผู้ที่ ทำอาชีพเกี่ยวกับการผลิตโคเนื้อที่มีคุณภาพระดับสูงนะฮะมาให้ความรู้มาให้การอบรมกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ในระหว่างการอบรมเนี่ยก็จะมีทั้งการศึกษาดูงานจากสถานประกอบการจริงนะครับตั้งแต่ ฟาร์มของเกษตรกรระดับ ทั่วๆไปนะฮะ ฟาร์มที่มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นอาจจะบอกว่าเป็นกึ่งอาชีพหลักนะฮะ ฟาร์มที่ทำแบบอาชีพหลักรวมไปจนถึงฟาร์มระดับอุตสาหกรรม
ผลจากการฝึกอบรมของโครงการนี้ จะสามารถทำให้ผู้เข้ารับการอบรม ได้รับการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ในการเลี้ยงโคเนื้อ มีช่องทางการตลาดที่หลากหลาย สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเป็นต้นแบบในการเลี้ยงโคเนื้อพรีเมียมของเกษตรกรในจังหวัดลำปาง และมีการขยายผลในวงกว้างต่อไป